I am อุ๋ม สวัสดีจ้ามื้อนี้อุ๋มมาคังวอนโดเนาะจ้ะเป็น จังหวัดหนึ่งอยู่ทางภาคเหนือของเกาหลีเนาะจ้ะ สวนเถ้าแก่มีอยู่คังวอนโดสวนหนึ่งปกติอยู่ภาคกลางเนาะจ้ะมื้อนี้เรามาคังวอนโด ไอ้มาพูบักแตงขายแล้วก็มีแพ็กกล่องขึ้นมาเอาของมายายพร้อมจ้ะมื้อนี้ เบิ่งบรรยากาศ สวย แพ็กแตงอีกแล้วเนาะจ้ะเนาะ อันนี้สิเอาขึ้นคังวอนโด มื้อนี้เราสิไปคังวอนโด ไปเที่ยวภาคเหนือนะจ๊ะ
มื้อนี้เราสิไปคังวอนโดกันนะจ๊ะ
ถึงสวนเราแล้วนะจ๊ะ
เอาคือมีรถหลายแท้ ใครมารอแต่เช้าแท้ลุงใช่ไหม
สิคนมาเฮ็ดงานนั่น ถึงสวนเราแล้ว
กะ ดีอยู่ ก็เขาจะเอามาลงวันนี้อีกไง
ลงตรงไหนวะ รถเขาทางไหนได้
ข้างหน้านู่นนี่ อันนี้เป็นป่า แล้วก็สิมีน้ำตกอยู่ข้างหลังนะจ๊ะมีลำธารอยู่ข้างหลัง นี่ อันนี้สวนของเขา
ให้มาพูแตง รดน้ำคนหนึ่งคนหนึ่งกับผู้ของขายเนาะจ้ะ แดดอย่างแรง แต่ว่าก็ลมดี เย็นดี เที่ยงแล้วกินข้าวกันจ้า พริกมา โอ้ลมแรง
อืม เดียว
มีดก็บ่ได้เอามา กัดเอาโลดแตงก็ได้
ยกแก้วกระดาษมาไปให้แอดเป็นอันนี้นะ เอา
ต้องกินปลากระป๋อง ปลากระป๋องกินอยู่บ้านกับบ่เท่าไหร่เด้ทำไมกิน
อยู่บ้านมันกินยากกินนะ
ปลากระป๋องกินอยู่บ้านบ่ค่อยแซ่บ อย่ามากินอยู่เกาหลีแซ่บแซ่บ
อันนี้เป็นคังวอนโดเนาะจ้ะอยู่ภาคเหนือของเกาหลี อันนี้เป็นสวนค้ำจาเนาะจ้ะ สวนมันฝรั่ง ข้างหลัง
ไหนลำธาร
นี่ไง
ไหน
นู่น น้ำไหลอยู่นู่น สวย มื้อนี้ก็สิมีแพ็คแตงแล้วก็ มีเอากล่องมาลงเนาะจ้ะมื้อนี้กล่องแพ็คมาจากสวนภาคกลางนั่นแหละก็สิเอามาลงนี่ไว้ถ้าขายเนาะจ้ะเนาะ เดี๋ยวไปเบิ่งบรรยากาศรอบๆกันเลยจ้า ลงไปทำอะไรในนั้น
เอ้า
อันนี้เป็นทางข้างเฮาเนาะจ้ะเนาะ อุ๋มสิพาเลาะไปเบิ่ง บรรยากาศเนาะจ้ะเนาะ อันนี้เป็นข้างหลังเฮา ลงไปข้างล่างก็เป็นลำธารเนาะจ้ะเนาะ อันนี้ก็สูงพอสมควร อันนี้ก็สูงอยู่เนาะจ้ะ อุ๋มสิพาเลาะไปข้างๆมื้อนี้ไปเบิ่งข้างๆสิอ้อมหลังเฮา จ้า น้ำไหล น้ำก็สิไหลลงมานี่เนาะจ้ะ อาจจะไหลไปพูด อยากลงไปเบิ่งข้างล่างจ้ะเดี๋ยวพาลงไปเบิ่งข้างล่างแต่บ่รู้ว่าสิลงได้บ่หาหม้องลงก่อน เขาก็เอาก้อนหินมากั้นแบบนี้เนาะจ้ะเนาะ กั้นเป็นเขตเป็นอันนี้ของเฒ่าแก่เนาะจ้ะเนาะ น้ำใสมาก น้ำอากาศตอนนี้ก็เย็นดีนะจ๊ะเนาะอยู่คังวอนโด ถึงแดดสิแรงแต่ว่าก็บ่ได้ร้อนเนาะจ้ะ อุ้ยน้ำใสมาก อันนี้ก็เป็นเฮาของเฒ่าแก่เนาะจ้ะเนาะเฮาที่เฮาเฮ็ดงานนั่นแหละ เพิ่นก็เอาหินกั้นเป็นเขตเป็นนั่นของเพิ่น ของที่เฮาแพ็คมายังอยู่ในรถเนาะจ้ะเฒ่าแก่ยังบ่เอาไปส่ง นี่แหละจ้าอีกจักหน่อยเดี๋ยวเขาก็เอากล่องมาลงเนาะจ้ะเนาะ เดี๋ยวผมสิถ่ายคลิปให้เบิ่งตอนเอากล่องมาลงเนาะจ้ะ ถ้ามีเวลาก็สิถ่ายให้เบิ่งเนาะจ้ะตอนเฮาลงของ แพ็คของมาประมาณ1,000กว่ากล่องเนาะจ้ะมื้อนี้ ใส่รถใหญ่มาคือเก่า แล้วเขาก็สิเอาของมาไว้ในเหล้านี่แหละจ้ะ นี่ก็สิเอามาลงในเหล้านี่ นี่เป็นข้างในเฮาเนาะจ้ะ รถมาส่งของแล้วจ้า เออไปค่ะชิค่ะ
มันไม่ยกเอียงดูมันนี่ขึ้นได้ปะ ตอนแรกให้ที่รถมาเนาะข้างหลัง
อันนี้เรา เดี๋ยวเราสองเราสามแม่แม่กับน้ำแก่ ได้เลยเจ้า ไม่ได้เรา ไม่ได้เรา ไปเฮ็ดแม่ยิ้ม เดี๋ยวเขาจะยกขึ้น ไปที่นี่แล้วยกขึ้นมาไหวเนาะอัน อยากหัวเลยอันนี้ อยากหัวแล้ว
ลงกล่องแล้วแล้วค่ะ ตอนนี้เป็นเวลา บ่าย 2กว่า เอากล่องลงแล้วเราก็ต้องย้ายเนาะจ้ะเนาะ แกะกล่องจ้ะ แกะบักแตงออกจากกล่อง
เอากล่องลงเสร็จก็ต้อง
ยายเสร็จแล้วนะคะ อันนี้เขาก็ยายเสร็จแล้ว เหลือนิดหน่อย ยายแตงเสร็จกะ เก็บกล่องจ้า เล่นนี่ยังกันมากะบาดกับซ้อน <laughs> แต่ยัง <laughs> ว่าได้เสียดอกยามือเนี่ย แต่ยางพันแล้ว <laughs> เล่นนี่ยังกันไม่ได้กลับบ้านย้อน <laughs> แต่ยางนี่ละ สิฉีดยาก็ไม่ได้ฉีดสายยางพันกัน
หมุนเลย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  เดี๋ยวค่อยหมุนใส่
สายกูอยู่ไหนเนี่ยวะ
อีกส่วนหนึ่งวะ
ตอนนี้ที่ทุ่มหนึ่งแล้วบ้านนี่กลับบ้านอยู่
เอาอีกส่วนหนึ่งละ
ฮอดบ้าน3 ทุ่มไปแล้วมื้อเนี่ย
เอาวะอีกส่วนหนึ่งวะอีกรอบหนึ่งวะ เดี๋ยวค่อยเหยียบไว้ให้ก่อน เอาใจเดี๋ยวเจ้า อีกรอบหนึ่งบ่วะ
ตอนนี้ทุ่มหนึ่งแล้วเนาะจ้ะอยู่คังวอนโดยังบ่ทันกลับบ้าน รอพี่อาฉีดยาก่อน อันนี้ฉีดยาเนาะจ้ะเนาะฉีดยาแตงกวา กลับบ้านก็เด้อโก
ไปมือมาอีก
เก็บสัมภาระกลับ บ้านเฮา สำหรับมื้อนี้อุ้มก็ฝากไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะจ้ะเนาะมื้อนี้เฮามาเฮ็ดงานคังวอนโดเนาะจ้ะมื้อนี้เฮาก็สิกลับบ้านแล้วกลับห้องแล้วเนาะจ้ะเนาะกลับอีชอนเนาะจ้ะ แล้วจังใดอย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจ <laughs> เพื่อเป็นกำลังใจให้อุ้มในเด้อจ้าแล้วอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆจาก I am อุ๋มเนาะจ้ะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีจ้าบ๊ายบาย ตอนนี้เป็นเวลา1 ทุ่ม
อีแพรมาทำข้างล่าง
ตอนนี้1 ทุ่มแล้วเนาะจ้ะ พระอาทิตย์ตกดินแล้ว